4 นาที
TayNew ไม่ชอบแข่งขันกันหรอครับเป็นคนแบบ ไอ้นี่สมานฉันท์กันไม่เคยแข่งขันเลย
อืม ทุกคนเป็นไงคะ เชื่อไหม อ้าวอ้าวอ้าว ทุกคนเชื่อด้วย <laughs> ทุกคนเชื่อด้วย มันจะไม่ใช่เกมนี้ เดี๋ยวพี่มินว่าเราย้อนจากฐานอื่นขึ้นมาก็ได้นะ เนาะระหว่างที่รอเซต
ระหว่างที่เขาพี่เซตมีอะไรสงสัยไหมครับเขา
มีใครอยากถามไหมดูห้าง
อ๋อแล้วประตูพิศวงนั่นมันคือเรื่องจริงปะ
อ่ะมีคนอยากถามจริง
ประตูพิศวงนั่นที่เป็นอย่างเงี้ย
อันไหน
มันมีแบบที่ประตูพิศวงที่มัน ล็อกแล้ว อ่ะ
ประตูลับอ่ะเหรอ
เอออันนั้นก็คือมันล็อกขนาดนั้นมาของจริงอะมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมแค่หมุนๆใช่ปะ
มันก็เป็นหมุนเป็นกิมมิคของบ้านเขาเฉยๆว่าแบบเออหลังตู้นี่มีแบบเปิดประตูนั่งเป็นสวนนั่งดูอะไรเงี้ย
โอเค กูก็นึกว่าโอ้โหบ้านสลิธีรินแบบต้องพูดภาษาพาเซลแล้วหมุนแล้วฉันติดอยู่ในอะไรเงี้ย
มันจะมาภาษาพาเซลอะไรครับจับรูบิกมันก็หมุนแล้วครับ
นั่นแหละทำไมถึงจับหลุยแล้วถึงหมุนได้กลไกคืออะไรกลไกอะไร
มันคือเป็นกลไกของมันก็คือที่มันเหมือนแบบบิดอย่างนี้ เหมือนแบบที่จริงลูกบิกมันจะอยู่นั้นพอจับคลิกปุ๊บ
แล้วก็จะหมุน
ก็หมุนใช่กลไกมีแค่นั้นเลย
แล้วติดเองเพราะมันก็หมุนคืนเนี้ยเหรอแล้วมันมีเสียงกริ๊กเหมือนล็อกคืออะไร
ใช่ มันหมุนคืนของมันเองไง เขาก็ใช้เอ็นดึงไงมึง
แฉวงการหมดเลยเขาอาจจะคิดว่าเป็น magic ก็ได้
เออครับ
โอเคหมดเลย
พูดได้นะ
เปิดเผยความลับการแสดง
วงการบันเทิงไทยไม่มีละ
พูดได้ไหมพี่จี
อ่ะ
พูดไปแล้วเนาะ
ใช่พูดไปแล้ว มีสี่ฐานครับฐานแรกก็คือเรียงแก้วให้เหมือนแบบ
ครับ
เหมือนแม้กระทั่งสีนะลูก
อ๋อ
อันนี้ฐานแรกนะ ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ฐานที่สอง
จงเรียงแก้วไม่เป็นไรครับ
เอ๊ะลูกแก้ว ฮูลาฮูป10 ครั้ง
ฮูลาฮูป10 ครั้งเสร็จแล้วก็เอาตะเกียบ
ฐานที่สามคือเอาตะเกียบคีบกาแฟ10 เม็ด
โอเค
เคี้ยวให้หมด
ไม่ใช่แค่ไปวางบนจานลูก10 เม็ด
โอเค
แล้วก็สุดท้ายคือพูดคำยาก
ก็คือคำว่า
เดี๋ยวมีให้อ่านอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพี่มิ้งจะทำทั้งหมดนี้ได้ภายในเวลากี่วินาทีนะครับเรามาดูกัน ว่าคุณ
ก้า อย่าตบมือสิคะ
เอาจริงเนอะ
ได้ยินเสียงตบมือจากพงก้านะ
ไม่งั้นมันน่าเบื่อเนอะ TayNew เล่นกันจะทั้งชีวิตแล้วอะ หมายถึงว่าเล่นเกมแข่งกันนี่ก็จะว้ายอะไรง่ายเหลือเกิน
เห็นไหม
พี่มิ้นไปพี่มิ้นพร้อมนะครับฮูลาฮูปเป็นไงเก่งไหมครับ
เตนิว
มา
ใครจะเล่นก่อน พี่นิวเล่นก่อนเลยกัน
เล่นก่อน
พี่นิว
เล่นให้เด็กมันดู
ช่วยด้วย อุ้ยทั้งหมด4ฐานนี้มีเวลาแค่4 นาทีนะ
ได้ครับ
โอเค ถ้าพี่นิวพร้อมแล้ว เริ่ม เหมือนไหม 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 มันยากนะพี่เต เอาจริง
เล่นฮูลาฮูปรอแล้วกัน
เออซ้อมไปก่อน นี่มันกี่วิแล้วอ่ะ อุ้ย เตเล่นฮูลาฮูปเก่งมาก ได้ละ พี่นิวพี่นิวพี่นิว ทุกคนช่วยพี่มินด้วยสิ เอ้ยมาเป็นพิธีกรไปหยิบไมค์มาเร็ว โอเค
โอเค
ฮูลาฮูปฮูลาฮูปครับฮูลาฮูปครับพิธีกรครับพิธีกรครับส่งฮูลาฮูปครับ
เก่งแล้ว
แล้วเต้าหู้ดำนั่นมันมีจริงป่ะอยากรู้อ่ะ
เออบอกก่อนว่า 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคทำไมมันง่ายกว่าเลยอ่ะ
มีป่ะ หรอ แล้วมันเป็นหมายถึงว่าอาหารพื้นถิ่นของเอ้าเหรอ เป็นยังไงอ่ะอร่อยไหม
อุ๊ย อันนี้เป็นอันแรก
อะไรนะไม่ถ้าจะซื้อนัดกันมาคนเดียวพอนะไม่ต้องเอามาหมดนะเดี๋ยวได้เต้าหู้ดำมาโลโอ้เป็น 10 โลกินไม่หมด
ที่นิวยาก เฮ้ย มันยังไม่ถึง1 นาทีเลยอะเตทำไมมันง่ายหรอ
นี่เขาเก่งอะไรอย่างนี้อ่ะแล้วเต้าหู้ดำหมายถึงว่ารสชาติเป็นยังไงมันแตกต่างจากเต้าหู้ธรรมดายังไง
เออเออพี่มินก็ไม่เคยกินเต้าหู้ดำ
ใช่อะไรนะ
สี่
ต้มในไข่พะโล้อย่างเงี้ยเหรอ
หก
ต้มอ๋อเออเคยกินไหมที่ครับพวกเนี้ย
พี่มินไม่เคยกินพี่นิวเคยไหม ไม่เคย
แล้ว
แต่มันจะไม่เหม็นเหมือนแบบเต้าหู้เต้าหู้เหม็นใช่ป่ะคะ อ๋อ
หมายถึงว่าก็เป็นธุรกิจของคุณพ่อเขาอะเนอะ
โอเค พูดคำยากครับพูดคำยากครับพูดครับไม่
สาวแสนสวยใส่เสื้อสีแดงสวมส้นสูงสีส้มแล้วขึ้นรถยนต์ ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
มันยากแล้วเหรอทำไมน้องอ่านง่ายจังเลยอ่ะ
กวางขาวเข้ากลางเขา คว้าขวานขว้างกวางขวาวขาวเอาไหมกวางขาวเข้ากลางเขาคว้าขวานขว้างกวางขาว
อุ้ยโอเคสุดท้ายครับ
หมึกหก หมึกอะไรเนี่ยหมุกหมกหมกว่ะหมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมดหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
เฮ้ย เต้
หน้าตาดูพราว
นิวทำได้แค่2
พราว
นาที 3 วินาทีเองอ่ะ
ทำอะไรบ้างนะจัดเรียงอันนี้ปุ๊บ
เออ
หมุนฮูลาฮูปกี่ครั้ง
ฮูลาฮูป10 ครั้ง
10 ครั้งแล้วก็คีบอีก 10 เม็ด
เม็ดกาแฟ 10 เม็ด แล้วก็พูดคำยาก3คำเซตเดียวกันเลย
โอเค
พี่นิวสามารถสลับแก้ว อ่า ชนะไหมชนะไหม
แค่ไปหยิบแก้วนี่น่าจะ2 นาทีละ อาจจะแบบหยิบอะไรอย่างเงี้ยจะรู้เลยว่าเราเล่นไปก็เนอะ
พี่ก็ว่างั้นแหละ อ้าว
เราก็เล่นชิวๆเลย
แล้วเขาไปที่เนี่ยที่ไป
แล้วยายนั่นเขารวยมาตอนพ่อเขามีชีวิตอยู่อ่ะ
คนไหนคนไหน
ยายโอเลี้ยงอ่ะ
ไอโอเหรอ
เออน้องโอเลี้ยงอ่ะ
ไม่ก็แค่
ไอกระดุมพีอาใช่บางจาง
ทำไม่ใช่ตรงนี้ก็คือทำธุรกิจส่งเต้าหู้รับส่งเต้าหู้
ระดับไปส่งไปจีนไหม
ไม่ส่งก็ส่งแค่ในหมู่บ้านนั่นแหละ คือเขาอยู่ในราชบุรี คือเป็นราชบุรีเพราะว่าถ้าเกิดพูด
ก็ไม่รู้จักทำออนไลน์ก็โถ
ไม่แกก็เล่นไปด้วยสิแกจะมาคุยอะไรล่ะ มา5 4 3 2จับเวลาเลยค่ะมันโกงแล้วค่ะจับเวลาเลยค่ะ
เริ่มค่ะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล
อ่าก็คือมันก็จะคือ
อ่ะเล่าไปเล่าไป
มันเขาก็คือเขาอยู่อะไรนะราชบุรีเพราะว่าตุ๊กตามันต้องเป็นการเหมือนแบบปั้นแก้วเคลือบแก้วเคลือบโอ่งอะไรอย่างเงี้ยคือราชบุรีเขาดังโอ่งใช่ไหมครับเขาก็เลยเหมือนแบบเป็นโอ่งราชบุรีเขาก็เลยมาขายจุดขายที่ราชบุรีด้วยว่าเออเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยว่าแบบมี ฝีมืองานปั้นโอ่งของราชบุรีอย่างเงี้ยมาปั้นเจ้าโมเดล The Blooming of Love ตัวนี้ก็คือ Blooming of Love มัน inspiration มาจากพ่อของ
รู้
ปาทัดป้า ไม่ใช่ป้าทัดนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบทำไมดูง่ายจังเลยไปเป็นกาแฟหรือไปเป็นกาแฟ
ปาทัด คนไหน ฮะ ไม่แต่จริงๆอ่ะคือคนที่ได้ไปอ่ะคือที่ป้าทัดบอกว่าขอเผาทุกอย่างทิ้งทำลายทุกอย่างทิ้งอ่ะเพราะว่ามีมาเฟียบิดไปได้ใช่ไหมบอกว่าบิด7 หลักก็คือประมาณหลักล้านถูกปะล่ะเออก็คือคนที่ได้ไปก็คือ คุณคนนั้นชื่ออะไรนะ เดวิด เออก็คือเดวิดอ่ะนางก็บิดไปแล้วก็แค่แบบต้องเป็นมาเฟียมันจะได้น่ากลัวไงเพื่อน สมมติถ้าสมมติไม่ใช่ ถ้าสมมติไม่ใช่มาเฟียบิดไปมันก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้นไง ถูกไหม ก็เป็นมาเฟีย แต่มาเฟียก็
แต่ว่าตุ๊กตานั้นมันก็คือเป็นตัว secret แบบที่รู้สึกว่ามูลค่ามันต้องแพงมากใช่ไหม
ตัว ตัวเป็นตัว secret ครับถ้าเกิดเดี๋ยวเขาจะมีขายโมเดลด้วย
สาวสวยสาวแสนสวยใส่เสื้อสีแดงสวมส้นสูงสีส้มแล้วขึ้นรถยนต์ล้อยาง
โมเดล
<laughs> แล้วขึ้นรถยนต์ล้อยางรถราง
ต้องอ่านใหม่
อ่านใหม่
ต้องอ่าน
ล้อเหล็ก
อ่านใหม่
ใหม่ต้องอ่านใหม่
สาวแสนสวยใส่เสื้อสีแดงสวมส้นสูงสีส้มแล้วขึ้นรถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
รถยนต์ยาว
กวางขาวเข้ากลางเขาคว้าขวานขว้างกวางขาว
ๆทำไมเธอไม่มีหมวดอื่นเนาะ
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้ง มุ้งเลอะหมึกหมดหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ถูกไหม ถูกไหม ถูก
หุย เต้
เท่ากันเหรอ
ไม่นี่เขาหยุดนู่น
ไม่เขา
เขาเริ่มก่อนไปวินึงเห็นปะเธอกดช้า
ไหนคุณบอกว่าคุณไม่ทะเลาะกันไง
งั้นทางทีมงานเตรียมเกมใหม่ทั้งหมดอีกหนึ่งเซต
เฮ้ยเท่ากันเป๊ะเพราะฉะนั้นเตนิวเสมอกันนะ
โอเค
งั้นเรามาถามกันต่อดีกว่าฉันยังอยากรู้ต่อ
อ่ะ
อ่ะ
ได้เลย
ว่ามา
อีมาเฟียนั่นมันเป็นโรคอะไรที่มันเป็น
โลกเหมือนนี้โลกเหมือนศาสตราจารย์ฮอว์กิงน่ะ
หรออันนี้คือเรื่องจริงเหรอ
เออคือหมายถึงว่าเขาจะทำให้แบบเหมือนฮอว์กินที่แบบ
อ่า
แบบเริ่มแบบอัมพาตในทีส่วน
แต่ไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไรใช่ไหม
ก็เป็นมาเฟียเลวร้ายไหมไม่รู้อาชีพนี้เหมือนกันไม่เคยทำ
อ่ามีใครสงสัยในใครบ้างไหมครับ
อ๋อเคยเป็นมาเฟียเอ็กนี่
นั่นคืออะไรนะ
มาเฟียทวิตเตอร์
ชัดอ่ะ มาเฟียบ้าเลย โอเคมีใครสงสัยไข่ไหมครับแล้วคุณแม่ทำไมจะต้องอยากได้ของแบรนด์เนมขนาดนั้นเขามีปมอะไรปมตัวละครของตัวละครคุณแม่คืออะไร
คือแม่ ปมตัวละครคุณแม่คือเป็นคนที่แบบนึกออกไหมคือเป็นคนค่อนข้างตระหนี่
อาตรนี
ตระหนี่ก็เลยรู้สึกว่าสามารถล่อเขาได้ด้วยของคือเวลาเขาคือลูกเขาจะรู้ว่าถ้าเกิดสมมติแม่อารมณ์ไม่ดีหรืออะไรเนี้ยอ่ะแม่เดี๋ยวมีของมาให้ไงแล้วคือรู้จนถึงขนาดแบบ
อ่า
เบนก็ยังรู้ก็เลยว่าอ๋อจะไปหาแม่เหรอ
ต้องเอาของแพง
แม่ไม่หามาโอ๊ยแม่ช่วงนี้โอ้ใบด่างกำลังขายดีเลยแม่อุ้ยมาเล
ๆอ่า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  อ่าไม่แต่เขาก็จะมีปมแหละว่าเขาก็ต้องเหมือนเขา
ย
พ่อเขาเสียไปเขาก็เหมือนแบบเครียดในการทำแบบที่จะเลี้ยงเออ
ใช่ทำไมคือปกติแม่เขาอาจจะไม่ต้องทำอะไรไงแต่ว่าพอพ่อเขาอ่ะพี่ธงธงอ่ะเสีย
ใช่ใช่ อ๋อเหรอคือพี่ธงเหรอ
พี่ธงมีรูปอยู่ในรูป
ตอนไหนอ่ะอ๋อเป็นรูปในฝันรูป
ดูอีกรอบ
แค่นั้นเลยแค่นั้นเลยแล้วก็คือพอพ่อเสียไปอ่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าต้องส่งเต้าหู้ดำอยู่คนเดียว
ดูอีกรอบหนึ่งดูอีกรอบหนึ่ง
ส่งเต้าหู้ดำอยู่คนเดียวแล้วมันเหนื่อยเขาเลยไปทำนี่ไง
เหนื่อย
คอร์สปฏิบัติธรรม
อ่าเข้าใจ
อ่า
เออแล้วเขาไปทำอะไรในคอร์สปฏิบัติธรรมนะเขาเป็นคนสอนเหรอ
ก็คือ ฟิลเป็นคนสอนแล้วก็แบบเก็บค่าคอร์ส
โอ้โหตัวเองอยากได้ของแบรนด์เนมอยู่เลยไปสอนคนอื่นว่าอยากโอ้โห
ไม่แต่ก็คือ
อะโถ
ก็ใช่เห็นไหมก็ดูว่าตีความเป็นนี่ ก็คือแม่เขาอยากจะทำแบบเหมือนทำเก็บค่าคอร์สคือเลี้ยงชีพไง
อ่า
จะเลี้ยงชีพ
ตัวเองต้องเนอะ
พาณิชย์นิดหน่อย
ทุกคนรู้ยังคะว่าทำไมเวลาที่เราดูหนังจบแต่ละครั้งแล้วเรายังกลับบ้านกันไม่ได้ก็เนี่ยคือเตตะวัน
เออจู้หิวแล้วเนอะ
ฮะ
ฉันพูดล่อเพราะมีคนอยากจะไปหาจู้เหมือนกันแถวๆข้างหน้านี้ เพราะฉันเห็นสายตาที่วาววาว โอเคครับเรามีใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับซีรีส์ไหมครับที่จะแหลกใคร
อ่ะ เบนซ์รวยไหมเบนซ์จริงๆเบนซ์มีเป็นคนบ้านมีเงินเพราะว่าแม่เป็นเจ้าของอ๋อที่จริงอ่ะ ที่จริงอ่ะ ที่จริงอ่ะอันนี้เป็น uncut นะอย่าเอาไปลงนะเดี๋ยวเขาด่า อย่าไปลงนะเดี๋ยวเขาด่ามันเป็น uncut คือเบนซ์อ่ะเฮ้ยหรือมันมีบอกวะ ไม่ได้พูดใช่ไหมอ่ะคือผมจะพูดประโยคเต็มๆให้ฟังนะ
คุยโอ้โห หรอ อ่าตัวเองเต็ม
คือไม่รู้ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจฟัง <laughs> คือเบนซ์อ่ะพูดว่า คือที่เบนซ์ต้องมาตามเล้าหรือ
เราหรือ
เล้าหรือโอแบบเนี้ย
เราอัวเราลือเลย เรา
ที่ต้องมาตามเล้าหรือโอแบบเนี้ยจริง
อ่ะ
ๆ แล้วคือแบบเรื่องที่เบนซ์มีปัญหาอยู่ตอนเนี้ยคือไม่ใช่แค่เรื่องโอนะคือตอนเนี้ย แม่เบนซ์อ่ะ กำลังติดหนี้อยู่ หมายถึงว่าติดหนี้ก็เลยต้องขายอพาร์ตเมนต์ทิ้งแล้วเบนซ์อ่ะกลัวว่าโอจะไม่มีที่อยู่แล้วเบนซ์ก็เลยรู้สึกผิดว่า คือเป็นห่วงทั้งแม่ว่าแม่มีไหมมีไหม
ห่วงแม่ก่อน เป็นต้องห่วง
ไม่มีไม่ก็คือว่าเป็นห่วงแม่ด้วยว่าแม่จะแบบหาทางรอดจากปัญหานี้ได้ไหมแล้วไหนจะต้องแบบเป็นห่วงอีกว่าถ้าเกิดแม่ขายอพาร์ตเมนต์ไปแล้วโอจะไปอยู่ไหนล่ะ
อ๋อ อ่า อืม
ก็คือเป็นห่วงทั้งหมดเลยก็เลยต้องเนี่ยต้องรีบขึ้นมาติดตามโอจะได้บอกโอว่าเออแม่
ติดตามแม่
คือคิดว่าแม่น่าจะรอดตัวได้
แม่รอดแล้ว
แต่ก็เป็นห่วงว่าแบบแม่จะรอดไหม
เออ
เออแต่ก็ อ่ะก็มาตามโอดูด้วย
เมื่อกี้มีนี่ปะเนี่ยเขาเรียกว่าตอนจบที่เป็น end credit อะ
end credit มี
เป็นซีนเดียวกับที่เดฟอะแต่เป็นแม่ แล้วโอ้ยยานะแม่เออก็มี ไม่คือมันมีบอกเลยไม่เห็นจำได้เลยว่ามีเกี่ยวกับแม่ไม่ใช่ปะอ๋อเพราะว่าอันนี้เขาเล่าเองใช่
อะ เพราะฉะนั้นอ่ะ มันไม่มีเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ก็คือ
อันนี้เล่าให้ฟังเอง
ห้ามนะครับทุกคน
เพื่อนิวนะคะ
ครับ
ใช่
เก็บไว้ให้หน่อย
ไม่งั้นนิวต้องเรียอะไรทุกคนนะคนละกี่บาทก็ว่ากันไปถ้าโดน
อันนี้จะได้ดูรู้เรื่อง
หารร่วมนะ
อ่านร่วม
อ่ะหารร่วมพี่มินก็ต้องโดนด้วยสิ
แต่จริงๆเบนก็คือมีอพาร์ตเมนต์เป็นของแม่เป็นอพาร์ตเมนต์ของแม่แต่
แล้วพ่อ
ฮะ
พ่อไปไหน
พ่อไม่พูดถึง
ไม่พูดถึง
พ่อก็คือเดวิดนะ
ไหนๆถ้าหากคุณจะคุยกันอ่ะ
อ่ะ
คุณช่วยคุยกันฝั่งนี้บ้าง
เออ
คุณคุยเอียงอ่ะ
โอเคโอเค
ไหนถามมาอีกครับ
นึกออกแล้วนึกออกแล้ว เหมือนตอน teaser อะบอกว่าเบนน่ะเป็นเจ้าของร้านกาแฟด้วย
ครับ อ่า
ใช่ไหมแต่ว่าเหมือนในหนังอะมันแทบไม่ได้พูดถึงเลย
ใช่เพราะเขารีบไง
ใช่ไหม อ๋อ
ก็เอาเห็นไหมก็พอตัดมาภาพแรกตัดมาโอ้ ปุ๊บแล้วก็ไม่เกี่ยวอะไรกับกาแฟอันนั้นคือร้านกาแฟของเบน
ไม่แต่เขาก็บอกหลายครั้งอ่าอ่า
อ๋อแต่ว่าตอนที่เจอกันครั้งแรกที่ใส่เสื้อสีเขียวก็คือนั่นเจอนางเอกครั้งแรกแล้วเหมือนแบบชอบนางเอกเลย
ไม่ใช่ อันนั้นคือนางเอกอะอยู่คือในคอนโดอ่ะเป็นเอ้ยในอพาร์ตเมนต์อ่ะเป็นอพาร์ตเมนต์ของเบนใช่ไหมครับแต่ว่าข้างล่างอ่ะจะมีร้านกาแฟอยู่เป็นร้านที่เบนก็เหมือนแบบเฝ้าอพาร์ตเมนต์แล้วก็เอาก็มาชงกาแฟขายตามยามว่างเป็นคาเฟ่อย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นคือทุกเช้าโอจะไปทำงานโอก็จะมากินกาแฟทุกเช้า
อืม
มันก็จะมี uncut scene อีกเหมือนกันก็คือเป็นซีนที่แบบ อยู่ที่เขาเรียกว่าเป็นบาริสต้าทำแล้วก็คือเบนซ์อะทำแล้วก็เหมือนโอก็มาสั่งกาแฟทุกเช้าว่าเหมือนเดิมนะโอเอาแบบนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยก็คือเหมือนดูแลเขาทุกเช้าคือแบบจะสื่ออย่างนั้นแต่ว่า มันอาจจะรีบไง
มีข้อจำกัดทางเวลา
เออหนังมันอาจจะรีบไงก็เลย
โอเค ไม่มีข้อจำกัดทางเวลา
โอ้โหผู้หญิงลำลืบเลยบอกข้อจำกัดเวลา
เออ แก้ตัวให้หนังอยู่
อะไรมาพูดอะไรเนี่ย
ไปล้ำลึกบ้างเลยล่ะ
โอ้โห โอ้โห
นี่
ทุกคนคะ
ลำลำพินมึงลำเป็นชั่วโมง
ทุกคนคะ
ไอ้บงไอ้เหี้ยความรักมีหน่อยไม่ได้เลยอ่ะ
ทุกคนคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันลอยกระทงนะแล้วพวกเขาอะมาหาเรา
ครับ โอเค
เราก็เลยจะมีของขวัญให้กับแฟนๆ ให้เตกับนิวอะจับคนละห้า
ขอโทษนะที่ผม
พี่มิ้นท์อะไม่มีกระทงไปให้เขาแต่เดี๋ยวให้เอาถังป๊อปคอร์นไปเสิร์ฟให้
ครับ อ๋อได้
เพราะฉะนั้นคุณจับมาห้าคนแล้วคุณเอาไปให้เขานะ
ขอ
แต่อย่าเอาไปลอยในน้ำกินนะ
เป็นของขวัญของทุกคน
ขอโทษนะที่ก้าวร้าวอย่าเพิ่งไปลงนะ ขอโทษที่ก้าวร้าว